ช่วงเจาะข่าวสนับสนุนโดย ควายทองช็อปศูนย์รวมอุปกรณ์การเกษตร ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ ในเครือ TGA Group ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ 0906645646
มาถึงช่วงเจาะข่าวในช่วงที่2นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับนักร้องหญิงคนหนึ่งครับที่ถือได้ว่าเพลงของเธอมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยความแรงและก็ความตรงไปตรงมาของการสื่อสารนะครับโดยเฉพาะเรื่องของชื่อเพลงหรือว่าจะเป็นการร้องเพลงต้องขอบอกเลยว่ามันแทงใจใครหลายๆคนไม่รู้ว่าเป็นชีวิตจริงหรือว่าประชดประชันใครหรือเปล่าครับ
เพราะแต่ละเพลงที่คุณท็อปพูดถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นรักคนมีแฟนบาปหวานถ้าฉันรักแล้วอย่าเลวโอ้โหชื่อเพลงแต่ละเพลงนี่รุนแรงมากๆมันออกมาจากชีวิตจริงหรือเปล่าเธอคนนี้ล่ะค่ะให้คำตอบได้ดีที่สุดต้อนรับคุณ Rsiam เข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะพี่ท็อปสวัสดี
สวัสดีค่
บ
ค่ะน้อง
ะคุณเซีย
ต้องขยับนิดหนึ่ง
น้อยสวัสดีค่ะ
ทำไมก็กลัวล่ะคะ
แรง
โอ้แรง
แรงแรงแรงไหมเป็นสาวปากจัดจริงๆบ้าเป็นคนปากจัดนะชอบด่าชอบจิกชอบกระแนะกระแหนอะไรเหมือนในเพลงไหม
โอ้ เออ
จริงๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
เป็นคนเรียบร้อยเหมือนผ้าขยุ่มขยุ่มไว้นะ
เขายุ่ง ไป
เขายุ่มใส่ตู้ไว้เงี้ยเหรอคะ
ใช่ก็
เหรอ
โอ
เป็นคน้ถ้าเกิดเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเป็นคนห้าวๆ
อ๋
มากกว่าแต่
อืม
อ
ว่าปากจัดนี่น่าจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ๋อแต่ทำไมมาร้องเพลงแนวนี้อ่ะ
เออ
น่าจะเป็นเพราะว่าโปรดิวเซอร์เขามองดูเราว่าเป็นคนแบบตรงๆอะไรงี้มากกว่าค่ะ
อ๋อ
ก็แล้วน่าจะสื่อสารเพลงแนวนี้ได้ตรงได้ชัดเจนมากกว่า
อืมไม่เคยแบบว่าคือไปร้องอยู่แล้วแบบว่าเหมือนแบบว่าโดนหมั่นไส้อะไรอย่างงี้ไหมแฟนๆบอกอ่ะแบบหมูเพลงมัน
โดนผู้ชายว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออทำนองเนี้ย
ผู้ชายยังร้องเลย
เอาเหรอ
อ๋อเหรอเหรอเอาด้วยเหรอ
ค่ะบางที เราร้องเพลงแค่ผู้ชายมันทิ้งใช่ไหมคะหนูก็ยังแบบกลัวๆว่าเฮ้ย
เออเออ
จะโดนไหมวะ
จะโดนไหมเอออะไรอย่างงี้
ผู้ชายจะแอนตี้ไหมอะไรเงี้ยเหรอเออ
ใช่ก็แต่ผู้ชายก็ร้องได้
อ๋อ
อืม
เพราะผู้ชายก็โดนผู้ชายทิ้ง
มันทิ้งว่า
ว้ายตายละว้ายตา
ว้ายตาย
ย
วายเออ
โดนโป๊ะ
เออโป๊ะ
โป๊ะใส่
ไม่มี
แตกใส่เยอะอย่างนั้น
กัน
ค่ะแล้วก็
แต่
เออ
ตลาดของเซียจริงๆแล้ว
คือ
อืม
คือจะเป็นผู้หญิงเนี่ยหลักใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
แล้วก็น้องๆสาวประเภทสองเนี่ยลองเลย
อ๋
ก็
อ๋อ
อ
คือหน้าขว
ขวัญใจเก้งกวางั
ญใจเลยแบบ
ฮ่า
ผมยาวมีนมเลยค่ะ
อ๋อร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 อ
โอ
ค่ะเขาชอ้บ
เออ
ชอบแนวนี้
แนวนี้
อืม
อืม
บางทีไปร้องในวัดก็ยังกลัวๆอยู่
อ๋อเหรอ
เพราะบางทีเพลงเรามันดูแรงๆ
ฮะ
เออ
เดี๋ยวพระได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เพลงไหนที่คุณเซียรู้สึกว่ามันแรง
นะ
แรงสุด
ที่สุดตั้งแต่ออกมาเนี่ย อืม
แรงที่สุด
เออ
คือถ้าเกิดเราฟังเป็นชื่อเนี่ยเราว่าแรงแต่
อ่ะ
อืม
ในเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงปลอบใจทั้งนั้นเลย
อ๋อ
อืม
เหมือนเป็นเพลงปลอบใจตัวเองด้วยปลอบใจ ผู้หญิงด้วยกันด้วย
อืม
รักคนมีแฟนเนี่ยก็คือปลอบใจตัวเองก็รักเขาแต่เก็บไว้ในใจแ
อ๋
อ่
ค่ในความ
อ
าไม่
คิดใช่ไหมคะ
อืม
ได้ไปแย่งมาเป็นของเรานะ
ใช่อย่างแค่ผู้ชายมันทิ้ง
อืม อืม
มันก็จะเป็นประมาณว่าแค่ผู้ชายคนหนึ่งมันทิ้งอ่ะ
เออ
อืม
ใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าตัวตายคืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราจริงๆใช่ก็คือ
ตอนนี้เพลงให้กำลังใจเลยนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นชื่อเพลงก็จะตั้งให้ดูแรงๆและเพลงใหม่ล่าสุดเจ็บแล้วทนคือควายเนี่ย
อ่า ค่ะ
เออนั่นสิ
เออ มันแรงไปไหมคะคุณพี่คะคำนี้
เออ
คำเนี่ยแรงมากแต่เนื้อหา
เออ
เออ
ของเพลงเนี่ยพี่ท็อปมันจะเป็นประมาณว่าเกิดมาเนี่ยพ่อแม่บางคนเนี่ยยังไม่เคยตีลูกเลย
เออ
เออ
แต่เวลาเรามีแฟนเนี่ย
อืม
โอ้โดนแฟนทุบตีอย่างเงี้ยมันน่าจะคิดได้
อืม อ๋
เออ
ว่าเจ็บแล้วเราต้องจำนะเราเป็นคนเราไม่ใช่ควาย
อ
อืม
ควายมันยังจำเลยใคร
อ๋อ
อืม
เออ
ตีมันเนี่ยมันไม่เข้าหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี
อ่
นะครับ
ืม
คือแนวปลอบใจให้กำลังใจมากกว่า
ซึ่งเป็นเพลงสะท้อนสังคมเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ชายชอบกระทำรุนแรงกับผู้หญิงเยอะมากเห็น
โดนกันเยอะ ใช
อื่
ตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์
ม
ค่ะ
เยอะเลย
นี่ถ้าสมมติมูลนิธิปวีนาจะบอกว่าเอาไปเป็นเพลงประกอบในวันที่แล้วนะ
ค่ะอ๋อเพลงโปรโมทนะคะ
ใช่
เออ เออนะมาพูดถึงเรื่องราวของชีวิตของเซียนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยฮะ
อืม
ลำบากขนาดไหนหรือว่าเป็นแบบโอ้โอเคแบบปัจจุบัน
ชิว
ชิว
ชิวๆรวย
หนูลำบากชิวมากเลยค่ะคุณแม่
เออ
ๆฮะลำบากชิวมากยังไงคะ
เสีย
อืม
คุณแม่เสียตั้งแต่4 ขวบ
โหเหรอ
ค่ะ
เอาแล้วอยู่กับใครคะ
ก็พี่สาวเลี้ยงมานะคะแล้วก็พอตอนอยู่ม.1 คุณพ่อก็เสีย
โอ้
คือเสียหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็โตมาด้วยญาติบ้างเพราะพี่สาวที่ตอนที่คุณแม่เสียคุณพ่อเสีย
ค่ะ
ทุกคนยังเล็กหมดก็ไม่เกิน
อ่า
อืม
ม.6 อะค่ะ
แล้ว
ค่ะ
คนโต
พี่สาวเออ
ช่วย ช่วยกันเลี้ยงน้อง
เลี้ยงแล้วก็ส่งน้องไปอยู่บ้านญาติเงี้ย
อ่า
ๆอืม
ก็จะอาศัยบ้านญาติอยู่
อืม
แล้วก็แต่ว่ามันไม่มีหลัก
อืม
ไม่มีพ่อแม่พี่น้องก็จะกระจายกันเพื่อที่จะเอา
อืม
อืม
ตัวรอดใช่ไหมคะ
อืม
ก็ลำบากมาตั้งแต่เล็ก ลำบากมากๆค่ะพี่ท็อป
อืม
ทำอะไรบ้างคะตอนเด็ก
ไม่ ตอนเด็กๆก็เรียนแล้วก็เรียนเนี่ยเรียนกันท่องกันแท่นมากเลยค่ะเรียนก็คือต้องไปแจกใบปลิวสมัยเรียน
ทำไมอ่ะ
แจกใบปลิวหน้ารามบ้านหนูอยู่หน้ารามนะคะ
ครับ
ๆอืม
รามคำแหงแล้วก็ข้างบ้านก็จะติดยาติดอะไรกันนี่แหละปัญหาสังคมที่เราเห็นอยู่
อืม
มันเกิดรอบตัวเราหมดเลย
อืม
อืม
ตีกันแฟนอะไรพวกนี้
อ่า
ก็ แจกใบปลิวบ้างไปรับจ้างทำทุกอย่างที่ได้ตังค์พี่ท็อป
อืม
แล้วเราเนี่ยโชคดีคือพี่ที่เขาอยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ยเขาเล่นกีตาร์
อ๋อ
อืม
พอเขาเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะเราเห็นเราชอบ
ฮะ
อืม
ก็เลยบอกให้เขามาสอน
อืม
ยืมกีตาร์เขาแหละเขาก็สอนให้จนเข้ามหาลัยจนราม
อืม
ค่ะ
ก็ไปเล่นให้พี่ๆเขาฟังในเขาเรียกชมรมค่าย
อืม
อืม
อาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ายอาสาอืม
อืม
ก็พี่เขาเลยเปิดร้านอาหารก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงให้เขาเขาก็จ่ายวันละ
อืม อืม
เท่าไหร่90 บาท100ตามตอนนั้นนะคะ
อืม
เล่นเป็นเพลงทั่วไปสากลบ้างเพลงไทย
อืม อืม
รวมๆ
ฮะ
ค่ะ
อืม
ช่วงที่ต่อสู้ปากกัดตีนถีบมาเพราะว่าเราเหมือนกับ คือจะบอกว่าที่บ้านแพแตกก็ไม่ใช่อะแต่ว่าพ่อแม่แบบว่าท่านเสียไปเร็วเกินไป
ค่ะ
นะใน
หนูนี่จำหน้าแม่ไม่ได้นะคะ
4 ขวบจำหน้าแม่ไม่ได้
จำไม่ได้
นะครับ
ค่ะ
แล้วพอคุณพ่อมาเสียไปอีกตอนนั้นหลักของชีวิตเป๋ไปขนาดไหน
โอ้โหแบบก็คือแบบไม่รู้ทำอะไรละไม่อยากเรียนไม่อยากทำอะไรไม่อยากเจอใครอะไรเงี้ยก็อยู่แต่ในห้อง
เก็บตัว
นะ ก็อยู่แต่ในห้องในบ้านไม่อยากเจอใครเพื่อนมาตามเลยก็ไม่อยากไปไหนพี่สาวก็จะทิ้งตังค์ไว้ให้วันละ20 บาทตอนนั้นนะคะเล็กๆมาเรียน
อืม
สภาวะรอบบ้านเท่าที่น้องเสียพูดมีติดยาฉกชิงวิ่งราวตีกันวัยรุ่นเด็กแว้นสกอย
ตีกัน เออ
เสียตัวค้ายา มันเป็นสภาวะที่แบบว่า มันเป็นสิ่งล่อแหลมกับชีวิตเราเรามีเกราะป้องกันตัวเองกับสิ่งเหล่านี้ที่เราจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ดีและไม่ดีอย่างไรบ้าง
ค่ะ คือพูดแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่เชื่อคือมันเห็นจนเบื่อ มันเห็นจนเบื่อมากอะเห็นแบบถึงขนาดบางทีเอายาไปตั้งไว้อะไรแบบคือตอนนั้นมันก็คือแบบเห็นเขาเล่นกันอะไรเงี้ยเห็นจนเบื่อจนแบบเราเนี่ย
อืม
หันไปเล่นดนตรี เอารู้สึกว่ามีจุดสักอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วแบบ
อ๋อเหรอ
จุด
ดนตรีก็เล่นมาเพราะก็กลับมาก็ซ้อมขอยืมเขาเสร็จเข้าห้องเข้าบ้านแล้วก็ซ้อม
อืม อ๋อ
กีตาร์ แล้วหนูเนี่ยบอกว่ากีตาร์ดนตรีจุดเปลี่ยนที่สุดเลยในชีวิต
คือกีตาร์นี่แหละ
ก็ทำให้มีวันนี้นะคะ
นี่แหละนะครับแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองมันอยู่ที่ความคิดของเด็กคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
คือถ้าเกิดไปตรงนั้นมันก็คือไปเลย
เป๋ไป
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เพื่อนทั้งนั้นเลยที่ติด มีครอบครัว
นะฮะ
มีกระเตงลูกอะไรกันไป
อืม
ค่ะก็เพราะดนตรีก็ทำให้มีวันนี้
อืมนะคะ
มีวันนี้ที่เธอว่าเนี่ยคือเป็นนักร้อง
เป็นนัก
อ่า
มีเงิน
ร้อง
อืม
มี เงินส่งครอบครัวแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย
อ่า นี
น่
วันนี้ทำอะไรอยู่ยังไงบ้างครับสำหรับเงินที่เอาไปลงทุน
ี่
ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสทำ
เออ
ก็ต้องบอกก่อนเริ่มแรกเลยอยากซื้อบ้านซื้อที่นะคะ
ครับ
ก็บ้านที่อยู่สายใหม่ในน้ำท่วม
อืม
ก็ไปหาที่หาทางอยู่ที่เชียงใหม่
ครับเอาเดี๋ยวจากเชียงใหม่จากสายไหมไปเชียง
ค่ะก็ทำ ขึ้นเหนือเลย ใช่เรามีความรู้สึกว่า
ทำไม กรุงเทพไม่ปลอดภัย
มันสูงใช่
กลัว
แล้วเหรอ
มันสูงดีมันอาจจะไม่มีน้ำท่วมเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เงี้ยเหรอเออ แล้วมีเพื่อนมีญาติอะไรอยู่ที่เชียงใหม่เหรอคะ
อืม
เริ่มต้นเลยจากน้องหญิงทิติการ
อื
น้องหญิงก็ไปซื้อที่อยู่
อ๋อ
ม
ที่แม่ริมแม่แตงค่ะแล้วก็ขับรถ
ค่ะ
ฝากบอกน้องหาให้พี่ด้วยนะอะไรเงี้ยน้องก็ขับ
อ่า
เออ
ตระเวนหาค่ะ
อ่า
หาก็ได้ที่หนึ่งที่นี่ก็โทรมาบอกเราก็ขับรถขึ้นไปดู
อืม
แล้วของเราอยู่ที่ไหนคะ
ครับ
อยู่ที่อำเภอสันป่าตองค่ะทางขึ้นเชียงใหม่ฮอดทางไปดอยอินทนนท์ค่ะ
อ๋
อ๋อไป
ไม่
อ
ทางหาง
ไกล
เส้นนั้นเลยหางดง
ดงไปทางหางดงอ่า
เลยห่างลงไปนิดเดียวค่ะ
อ่า
อ่า
29 กิโลเมตรจาก ตัวเมือง
ตัวเมืองเท่านั้นเอง
อันนี้เขาก็หลบหลีกกันดีนะเพราะของคุณหญิงเนี่ยอยู่
ฝั่งหนึ่งแม่ริม
อีกฝั่ง
อีก
เลยค่ะ
หนึ่ง
ฝั่งหนึ่งอีกฝั่ง
ไปทางปาย
อ่า
หนึ่ง
ไปทางเชียงดาวทาง
อืม
อะไรนะ
ฝาง
อ่
ฝางค่ะ
อ่า
านะครับเลยจะไปทำธุรกิจเปิดรีสอร์ทเป็นบ้านพักตากอากาศหรือยังไงครับ
ค่ะเป็นบ้านหลัง มันจะมีหลังใหญ่ แล้วก็มีหลังเล็กๆอีก
อื ม
ค่ะ
ประมาณ5หลังคือตามทำตามงบ
เราซื้อเนื้อที่ไว้เยอะไหมคะ
อืม
3 ไร่กว่าค่ะ
อ๋อ
แล้วตั้งชื่อไว้เรียบร้อยหรือยังคะ
เดอะเซียรีสอร์ท at เชียงใหม่
นี
นี
เผื่อมี
่
่
at ที่อื่นนะคะเผื่อ
อ๋
เออ
ต่อไป
เราเผื่อมีหลายสาขา
อ เอามีเป็นเจ้าแม่อสังหา
เอ
อ่า
คือใจจริงเนี่ย
อ
ทำตรงนั้นน่ะอยากทำเป็นทัวร์ด้วยค่ะทัวร์อย่าง
อืม
สายการบินตรงเพราะเชียงใหม่นี่เป็น international นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะทำจากภูเก็ตมาเชียงใหม่รับกลุ่มฝรั่ง
กรุ๊ปทัวร์
ค่ะ
อ่าฮะ
มาอ่า
ทัวร์ที่เขาไปเที่ยวเชียงใหม่เพราะว่าการเป็นนักร้องเนี่ยข้อดีของนักร้องคือ
อืม
เรามีโอกาสได้รู้จักคนที่เยอะขึ้นมากขึ้นหลายสาขา
ค่ะ อืม
แล้วก็สิก็จะมีโอกาสไปรู้จักพี่ๆที่ทำบริษัททัวร์ที่
อืม
อ๋อ
เคยจ้างเราไปร้อง
อ๋
อ่า
เพลง ค่ะ
อ
ที่เคยพาที่เราไปเจอเป็นแฟนเพลงเราด้วย
เออ
อืม
ก็ประสานงานกันเขาพี่ทำทัวร์นะเดี๋ยวส่งมานะอะไรเงี้ยอาจ
เออ
อืม
จะรองรับตรงนี้ขาจรก็มีบ้างแต่ที่สำคัญคือพี่ๆน้องๆ
เออ
Rsiam ไปใช่ได้พักผ่อนกันที่นั่นด้วยค่ะ
เพื่อนๆเงี้ย ศิลปินใน Rsiam
อืม
แล้วจุดเด่นของรีสอร์ทของเรามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ตรงไหน
เออเดอะเซียเนี่ยยังไง
ค่ะ
เออ
อืม
คือความเป็นเดอะเซียรีสอร์ทเนี่ยเซียเนี่ยเป็นคน เรียบง่ายแต่เอาแบบเรียบง่ายแบบมีสไตล์
ค่ะ
อืม
สไตล์นี่หมายถึงความคิดของตัวเองจะออกแนวติดๆนิดนึง art art
อืม
นะคะทุกอย่างในตัวรีสอร์ทเนี่ยออกแบบเองหมดคือเราชอบอะไรเห็นอะไรที่มันดูเป็นแบบคลาสสิก
อ๋อ
อืม
เราก็เอาไปทำค่ะแล้วก็บรรยากาศในนั้นมันก็จะโล่งๆนะคะนอนแล้วมองเห็นดาวใกล้ค่ะเพราะมันจะเป็นจุดที่กำลังจะขึ้น
อืม จะขึ้นดอยอินทนนท์แล้วอืม
ค่ะ มันเหมือนกับว่า
เป็นเนินไง
เป็นเนินที่มันกำลังจะไล่ขึ้นดอยเนินเนี่ยมาอีกประมาณ
อ่า
70-80 โลแต่ทางที่จะไปเนี่ยมันก็เป็น
อืม
เป็นที่เนินละ
เนินละ ค่ะ
อืม
ก็บรรยากาศก็จะโล่งๆสบายแล้วก็เงียบ
อืม
ค่ะ คือแต่งเพลงได้คือจุดเราเนี่ยเราเอาของตัวเองเป็นหลักก่อนความชอบ
อ๋อ
แล้วพอเราตัวเองเป็นหลักปุ๊บเราเห็นพี่น้องที่เขาเข้ามากดไลค์
อ่า
เออ
อ๋อเขาก็คิดเหมือนเราเหมือนกันเนาะบางทีการไปพักผ่อนไม่จำเป็นต้องเสียงดัง
อืม
เออ
ไม่ต้องเป็นเรื่องหนวกหูอะไรเงี้ย
อืมอ่าฮะ
พักผ่อนมันต้องเงียบ
กับธรรมชาติ
อืม
ใช่ไปไหว้พระไป
อ่าฮะ
ขึ้นดอยรับลมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คู่รักไปฮันนีมูนนะ
นะแต่ที่แน่ๆเลยใครอยากดูว่าบรรยากาศเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ที่หน้าจอนะเป็นแฟนเพจ
อันแหละ เยอะ เออ ค่ะ ค่ะ
Facebook
ค่ะ
นะ
เห็นบอกว่าราคาก็ย่อมเยาด้วยนะ
ใช่
ใช่
อืม
ก็
เออ
นะฮะ
คือกันเองมาก ราคาไม่เกินพันค่ะ
โอ้
นี่
รีสอร์ท
สบายเลยแล้วเริ่ม
บอกเลยว่ามาจากข่าวลูกทุ่งเรียบร้อยเลย
เต็ม
ราคา
เต็มที่เลย
ที่
พิเศษ
50% ไปเลย
นะฮะ
ค่ะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เ
ช่วงนี้ เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้ว
ปิดแล้วด้วย
แล้วก็จะ
ด้วย
grand opening นะคะวันที่16 ธันวาคม
นี่อย่างเป็นทางการเลยแฟนๆก็เข้าไปดูใน
ค่ะ
Facebook ได้นะฮะบรรยากาศบ้านบรรยากาศห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับต้องขอบคุณคุณเซีย
ค่ะ
Rsiam ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ับ
น้อยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยข่าวกันครับ
ก็รักอยู่แต่รู้สึก ฉันสำนึกตัวดี ไม่ข้องเกี่ยวกับบุคคลนี้ดียังไงก็มีเจ้าของจะรักต่อแต่ขอห่าง เพราะที่นั่งเป็นรองไม่ข้ามฝั่งแต่ยังโดนฟ้องคนที่เป็นเจ้าของทำเป็นมองกลัวฉันแย่งแฟน อยู่ตรงนั้นมองผ่านยังหึงกลัวใครจะมาดึงแบ่งแยกดินแดนกลัวฉันมองนี่ท้องหรือแฟนทางที่ดีก็ล็อกเก็บใส่กล่องเอาไว้ ไม่อยากจะสอนสองของเขารักร้อนนักของเขาห่วงก็แค่อยากจะมองไม่ได้อยากจะควงแค่ช่วยห่วงเธอจะตายไหมไม่อยากจะสอนสองของเขารักห่วงนักฉันแค่ขอแอบรักไกลๆแค่จะควงในฝันตื่นขึ้นมาเมื่อไรแล้วจะเอาไปคืน